สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูแป้งนะคะ เมื่อวานนี้เราไม่เจอกันนะคะ เรามาเจอกันวันนี้สิ้นเดือนพอดีนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ให้รักษาสุขภาพให้ดีสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ เฝ้าระวังตัวเองและครอบครัว ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ วันจันทร์ที่แล้วจำได้ไหมคะ เราคุยกัน เรื่องค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยใช่ไหม อักษร การผัน การผันอักษรก็จะมีอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำครูพูดเรื่องอักษรต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ไป คร่าวๆนะคะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไร กลับมาคุณครูก็จะทบทวนให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกัน เป็นเรื่อง คำเป็นคำตายคำเป็นคำมันมีเป็นมีตายด้วยเหรอคะครูมีค่ะคำเป็นคำตาย ส่วนมากเราจะใช้ เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์นี่แหละนะคะที่คุณครูเคยพูดถึงว่าอักษรต่ำ ปกติพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญใช่ไหมถ้าเขาเป็นคำตายปั๊บพื้นเสียงก็จะเป็นเสียงตรีเช่นคำว่าคะคอควายสระอะคออะคะนะคะปกติอักษรต่ำคาค่าค้าได้แค่นี้ใช่ไหมครูยกตัวอย่างนั่นคือคำเป็นคือเขาผสมด้วยสระเสียงยาวแต่ถ้าเขาเป็นสระเสียงสั้นเช่นสระอะสระอิสระอุสระอึพื้นเสียงจะเป็นเสียงตรีนักเรียนเทียบกับอักษรกลางก็ได้คำว่าคะเทียบกับคำว่ากะในอักษรกลางนะคะก็คือเป็นเสียงตรีบางคำมีรูปวรรณยุกต์กำกับบางคำไม่มีนะคะอ่ะเดี๋ยวยาวเราไปฟังเพลงคำเป็นคำตายกันก่อนเลยค่ะ เอานะอยู่กับคุณครูต้องฟังเพลงค่ะลูก entertain entertain ไม่เครียด พร้อมหรือยังพร้อมแล้วสามสี่เลยค่ะ คุณครูเลือกเพลงนี้เพราะว่าทำนองมันเข้ากับชีวิตครูมากค่ะ ทำนองเพลงอยู่เย็นเป็นโสด จำด้วยนะคะไม่ใช่เต้นอย่างเดียวนะ
คำเป็นคำตายก็มี ดังนี้จำได้ง่ายได้คำเป็นก็มีแม่กวนกงเกยและแม่กงเกอตำนายสตา
เฉียดสุดแล้ว ปิดกล้องดีกว่า
ส่วนคำไอให้เอาสระเสียง ยาวจำได้สบาย เช่นเขาจำใจไปเขาเอากำไรจำไว้ให้ ส่วนคำตายก็ดีเสียงสั้นก็มีแม่กบกบกล หรือเรียกว่ากบฏแม่กบกบกลจำให้ขึ้นใจ ดูคำตายเป็นลาภอันประเสริฐดูแล้วโปรดจำเอาไว้ คำเป็นคำตายก็มี ดังนี้ จำได้ง่ายได้คำเป็นก็มีแม่คนกงเกยและแม่กงเกลจำง่ายจะตาย ฟังดูแล้วคงไม่ยากและไม่ลำบากไม่ยากเลยเชียว ดูคำตายแป๊บเดียวคำเป็นแป๊บเดียวเราก็เข้าใจ ดูคำตายเป็นลาภอันประเสริฐดูแล้วโปรดจำเอาไว้ คำเป็นคำตายก็มี ดังนี้ จำได้ง่ายได้คำเป็นก็มีแม่คนกงเกยและแม่กงเกลจำง่ายจะตาย
ปิดก่อน หน้าจอเป็นรูปใครเนี่ย รูปครูปิยรัตน์ที่สอนคณิตศาสตร์เพราะคุณครูใช้ซูมของคุณครูปิยรัตน์ อ่ะมาดูหน้าก่อนดีกว่า คำเป็นคำตาย นะคะคำเป็นคืออะไรคำตายคืออะไรอ่ะเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยากนักเรียนคะเปิดแบบฝึกหัดดูประกอบได้คุณครูจะพาทำแล้วก็อธิบายด้วยนะคะแต่ไม่มีงานนะ ชั่วโมงนี้ไม่มีงานนะคะคุณครูไม่ได้ให้ส่งงานนะคะคุณครูสั่งงานไปแล้วเมื่อวาน คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยาก คำเป็นคำตายสำคัญยังไง สำคัญก็คือเป็นการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาการออกเสียงต่างกันนะคะซึ่งลักษณะระยะระยะเวลาการออกเสียงดังกล่าวจะทำให้เสียงที่มีพยัญชนะต้นรูปเดียวกันมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันเช่นคำว่าคาคาเป็นอักษรต่ำเป็นคำเป็นทำไมถึงเป็นคำเป็นเพราะสะกดด้วยส เพราะผสมในสระเสียงยาวหรือสะกดในมาตราแม่กลแม่เกยแม่กลมนะคะ ส่วนคำว่าคะเป็นสระเสียงสั้นเป็นคำตายนะคะพื้นเสียงเป็นเสียงต่ำ ประสมในสระเสียง สั้นใช่ไหมคะสระอะสระอิสระ อุอ่าคำเป็นมีลักษณะสังเกตดังต่อไปนี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะเช่นคำว่ามาคำว่าดูคำว่าปูคำว่าปีคำว่าเวลาหรือที่ไม่ได้สะกดในมาตราแม่กกแม่กดแม่กบนะคะที่เราฟังเพลงไปเมื่อสักครู่ อ่าเห็นไหมคะท่องคำว่านมยวง นมยวงอ่ะสังเกตคำเป็นคำว่านมยวงคือ คำที่สะกดในมาตราแม่กลนอนหนูใช่ไหมแม่กลมมอม้า ยวงก็คือแม่เกย วอแหวนนี่ก็คือแม่เกลแล้วก็กงคือแม่กลนะคะประสมในสระเสียงยาวและมาตราแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะส่วนคำตาย คำตายดูง่ายนิดเดียวนะคะก็ที่คุณครูพูดไป ก็คือจะผสมในสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นเป็นยังไงคะครูเราจำแนกสระมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและก็จะแบ่งสระเป็นสระเสียงสั้นสระเสียงยาวสระผสมและสระเกินใช่ไหมคะสระเสียงสั้นเช่นสระอะสระอุสระอิสระอึสระโอสระเอะใช่ไหมคะคำที่ผสมในสระเหล่านี้จะเป็นคำตายนะคะหรือสระเสียงยาวที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กกแม่กบแม่กดนะคะ ที่วิธีจำเพลงเมื่อสักครู่ที่เราฟังไปก็คือกบฏนั่นเองนะคะเช่นคำว่าบทบาทบทบาทเป็นคำตายนะคะครูคะมันผสมในสระอาสระอาเป็นสระเสียงยาวนี่แต่ตัวสะกดคือทอทหารอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดคำนี้เป็นคำตายนะคะลูกลาบเป็นคำตายเช่นกันนะคะ พยัญชนะตัวเดียวเช่นคำว่านะหรือบอคำนี้นะคะส่วนมากนักเรียนจะจะพบใน วรรณคดีบทร้อยกรองนะคะฉันทลักษณ์ต่างๆเช่นกลาบกลอนโคลงฉันนะคะ เพลงต่างๆนะคะคำว่านะคำว่าบอคำว่าบอนะคะ วิธีจำคำตายง่ายนิดเดียวค่ะท่องคำว่ากบฏ กระบฏคือมาตราแม่กกแม่กบแม่กดมีตัวสะกดในมาตราแม่กกกดกบเห็นไหมคะและประสมในสระเสียงสั้นที่ไม่มีตัวสะกดเช่นคำว่ากะค่ะมะสะอะไรได้หมดค่ะ อ่ะอันนี้ คุณครูทบทวนให้นะคะที่รักนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดขึ้นประกอบได้ค่ะลูกหน้ายี่สิบเก้าค่ะคุณครูให้ จำแนกคำเป็นคำตายเนี่ยเช่นคำว่าเกาะเกาะเป็นคำเป็นหรือคำตายคะครูสระอเป็นสระเสียงสั้นคำนี้เป็นคำตายนะคะนารีมีตัวสะกดไหมไม่มีอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกาประสมในสระเสียงยาวคือสระอากับสระอีนารีคำนี้เป็นคำเป็นนะคะมีความหมายโดยในก็คือแปลว่าผู้หญิงเป็นคำสุภาพนะคะภาษาไทยจะมีความหมายโดยตรงกับความหมายโดยในด้วยนะคะไข่เต่าไข่เต่ามีตัวสะกดไหมลูกไม่มีนักเรียนอยากทราบว่าคุณครูพูดจากไหนเนี่ยเปิดมาที่หน้ายี่สิบเก้านะครูดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะชั่วโมงนี้ไม่มีงานนะคะลูกนักเรียนจะอ่านหนังสือประกอบหรือทำเลยก็ได้แต่คุณครูไม่ได้ให้ส่งนะคะ ไข่เต่าไม่มีตัวสะกดประสมในสระเสียงยาวคือสระไอไม้มาลายใช่ไหมคะอ่า แล้วก็ตอเอาตอคือสระเอาเป็นสระเสียงยาวอ่าแล้วก็ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกาคำนี้เป็นคำเป็นนะคะคำเป็นคำตายคำครุคำละหุจะใช้ใน บทร้อยกรองนะคะแล้วก็ใช้ในการผันวรรณยุกต์ในตัวในพยัญชนะต้นตัวเดียวกันแต่ทำให้เสียงต่างกันนะคะคำเป็นคำตายจำง่ายไม่ยากเปิดเรียนได้เมื่อไหร่คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมชัดเจนแน่นอนนะคะมีกิจกรรมดีๆรออยู่นะคะสำหรับวันนี้วิชาคุณครูแป้งคุณครูวิชาภาษาไทยนะคะก็จะพอแค่นี้ก่อนไม่มีงานนะคะลูกนักเรียนอ่านทบทวนหรือทำแบบฝึกหัดทบทวนได้แต่ไม่ต้องส่งนะคะเปิดหนังสือมาเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้ายี่สิบเก้าพอแล้วก็ฝึกทำดูนะคะผักกาด เป็นคำเป็นหรือคำตายร้องเพลงเป็นคำเป็นหรือคำตายนักเรียนลองทำดูเพื่อที่จะเขาเรียกว่าซ้ำย้ำทวนนะคะนักเรียนจะได้เก่งขึ้นเชี่ยวชาญขึ้นนั่นเองนะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรทายดูนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย